แล้วก็สวตสำริดรัตนประภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้
ผู้ใหญ่มาศเอาไหม
บุญ
เอาไหมคะอ่ะก่อนอื่นขอขอบเจ้าภาพ
ฝังลูกนิมิต ฝังลูกนิมิตบ้านหนองฝังลูกนิมิตบ้านหนองพอค่ะ
ลำวงในวันนี้นะคะชอช้างมิวสิกเนาะ ขอเรียนเชิญท่านนะคะที่เป็นเจ้าภาพ มีอยู่ห้าท่านนะคะขอเรียนเชิญท่านขึ้นบนเวทีเลยค่ะคนแรกนะคะ แต่ท่านให้ท่านให้ประกาศห้าท่านท่านเขียนมามีสิบหกท่านนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ให้ห้าท่านขึ้นมาก่อนนะคะคุณปิยนันท์กิ่งสุวรรณค่ะ เรียนเชิญนะคะขึ้นบนเวทีเลยคุณเพ็ญพรโคตรภูเขียว อ่าถ้าไม่มาก็ให้ตัวแทนนะคะอ่าคุณ เอาคุณเข็มพรสงสัยติดต่อ <laughs> ประสานกันไม่รู้เท่าไหร่นะคะคุณเข็มพรโคตรภูเขียวต่อมาคุณประสิทธาลีค่ะ อ่าคุณพันนีหินประกอบ แล้วก็คุณสุดาทิพิทักษานะคะแต่เจ้าภาพจริงๆแล้วนะคะมีมีสิบหกท่านเนาะ คุณสุริยาพาลีนะคะคุณรัตนพรไหลขาม คุณพันธิพานิติฐานันนะคะคุณสุดาทิพิทักษาคุณพ่อพงษ์บดีวันทาเขียวคุณนิตยาบำรุงเพชรนะคะคุณอารีรัตน์ ปานาลาเนาะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะคุณยุพินพลชำนาญนะคะขึ้นมาเลยค่ะ คุณชุติการเชียร์นะคะคุณอุไร เพเตอร์เซนนะคะคุณยุพาพินโอเปียน คุณสิริญญาลักขินนาถแล้วก็ผู้กองประสิทธาลีนะคะเรียนเชิญทุกท่านขึ้นบนเวที เราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้นะคะทุกท่าน
บุญฝังลูกนิมิต บุญขอดโบสถ์บ้านเฮานะจ๊ะ งาม
มีผู้ชายผู้เดียวสิ <laughs> มีรออยู่ผู้เดียว ส่วนมากนะคะท่านก็ไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยนะคะส่วนมากจะอยู่เมืองนอกกัน อาผูกคนแรกเลยค่ะ เอาเอาคนละคนโหลด เอาผูกเลยค่ะผูกเลย
มาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อบุญบ้านหนองค้อจ้าหนองค้อหนองสะเดา
ทั้งหมดนะคะท่านได้ รวมเงินกันทั้งหมดนะคะมา
หนองค้อหนองสะเดาค่ะบุญ
จ้างชอช้างมิวสิกให้เราวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
ขอดโบสถ์
เมื่อนี้ก็ไม่ได้จ้างเด้ออีแม่เด้อเป็นเต็มที่โลดเจ้าภาพนะคะ สามชอมิวสิกใช่ไหมเอาแต่ไหนเคยอ่านเป็นชอช้างมิวสิกมาเถอะขออภัยนะคะอาจารย์นักดนตรี ขออภัยเมื่อไหร่จะไปเต้นก็มาน้ำกลุ่มอยู่ได้แต่ลืม มีอีกไหมคะมีที่ยังไม่ขึ้นมาอีกไหม คุณยุพาพิน มาไม่ได้ใช่ไหม คนรับแทนมีไหมคะ เรียนเชิญเลยค่ะคุณรับคนรับแทนไม่ชันไม่งั้นพรุ่งนี้เช้าค่อยมารับก็ได้ นะคะ